มา เอาไปพี่น้อง อืม อืมอร่อย อืม อืม หาข้าวก่อน อ่า สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโออีกแล้วกับปะไปเลาะมาวันนี้มากินหอยนางรมช็อตนี้พี่น้อง อุ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเปียหอยนางรมเขาตัวนี้ไงอวบไปเลย นี่มาแล้วก็จะมี หอมเจียว หอมเจียวโรยลงไปแล้วก็จะมี ยอดกระถินพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มเขาใส่แก้วเรียบร้อยแล้ว มาพี่น้องมาจวดน้ำกันเด้อมันนี้เป็นเมนูกับแกล้มชั้นเลิศก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็มา ขาข้าวก่อน อ่า จวดคักจวดคักตอนแรกก็ใส่หอยลงไปก่อน นี่พี่น้อง หอยนางรมช็อต ใส่หอยลงไปเป็นบอแล้วก็เอากระเทียมหอมเจียวลงไปจุกๆไปเลยบีบมะนาวใส่กรุบกริบพี่น้อง ใส่ใส่เลมอน อืมจุยซี่แล้วก็จะมี ยอดผักกระถิน ตามลงไป นี่กินเป็นแบบว่า คำเลยพี่น้อง หอยนางรมช็อตมามาซุ่มกันเด้อกับแกล้มชั้นเลิศ อืม น้ำจิ้มดีดิ อืม อืมลง อืม จับจับ อืม ตักกินได้ไหมน้อง อืม ฟินบ่ไหว อืม อืมอืม หอมเจียว อืม กรอบ เอาอีกเอาอีก จับ ตักหอยลงไป จุกๆไปเลย กระบีบน้ำใส่พี่น้อง อืม ก็มีกระถินเพียกระถินงามๆยอดงามๆ กระถินลงไป หอมเจียว จุกๆเพีย แก้วนี้ซาบาทพี่น้องมา คือถือแต่เดียว อืม เดี๋ยว อืม อร่อยมากพี่น้อง น้ำจิ้มเฮ็ดเองน้ำแซ่บ อืม อืม อืมอร่อย แซ่บอีหลี กินเพื่อพี่น้องเด้อ หอมเจียวแซ่บ อืม กรอบ พี่ ตักใส่อีก เออว่ะลืมพริกเผา มา เอาไปพี่น้อง อืม หอมเจียวแซ่บไปพี่น้อง จุกจุก อืมแซ่บ อืม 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 แล้วก็เอากระทินยัดลงไป อืม แซ่บไปเลยพี่น้อง กับแกล้ม น้ำจิ้มร่วมกัน น้ำจิ้มแซ่บแซ่บพี่น้องซีฟู้ด ตักไว้ เดี๋ยวเราจะตักไว้เด้อ แบ่งกันพี่น้องคนละจอก นี่ สุดยอด จวดคัก หอมเจียวลงไป หอยเฮียหอยเฮีย หอมเจียวเขาก็มีเด้อหลายอยู่ พี่ กรอบมาก กรอบกรอบ มาเอาไปกินฮูละ ช็อตพี่น้อง เมนูของแซ่บ บีบมะนาวลงไป เออเลมอนเนาะอืมเลมอน เอาเปรี้ยวๆไปเลย หวด <laughs> หวดหวดพี่น้อง อืม มาเด้อมาซุ่มกัน มาพี่น้องส้นแก้ว อ่าขาข้าวขาข้าว แซ่บแซ่บกันพี่น้องครับ อดตัวอดตัวอยู่ อืม อืม จับอีเหลือ อืม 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 สุดยอด เนี่ย ตักใจ เดี๋ยวเสียเดี๋ยวให้ตากล้องก่อนช็อตหนึ่ง เอาตากล้องซิมซิมให้ตากล้องติ้ม
ขอบคุณครับ
ซิมซิมเฮาซิมกัน อย่ากินเบิดก่อนเด้
ไปสอบ สอบพริกเผามาแล้วบ่มี
อืมเนาะลืมพริกเผาพี่น้อง มื้อหน้าเอาไหม มื้อนี้บ่ทันละ หืมวายอยู่ลืมหยัง ฟ้าว อืม มา เอาไปพี่น้อง อืม นัวลึก หอมเจียวกรอบๆอืม เลิศ ผู้ใดอันยังบ่มีกับแกล้มนะพี่น้องมาเอาเด้ออืม ซุ่มกันซุ่มกัน อืม มาเอาไปซุ่มกันคนละช็อตสองช็อต อืม เขาว่ากินหอยแรงดี ได้แรงออก ครับ หอยนางรมมีอยู่ในตลาดแมคโครก็มี แซ่บมากอืม กินกับผักกระถินหวานหวาน จวดบ่พี่น้อง มา อืม แซ่บ เบิดแล้วอืม ช็อตนี้ก็แซ่บเพื่อพี่น้องทุกคนเด้อ อืม อืม มันสดบ่ได้พี่น้องมัน เพิ่มยังวะ มันมาลง อืม หอมเจียวบ่พอ อืม แซ่บอีหลี อืม อืมมื้อนี้ก็จวดครับพี่น้อง ยังบ่เบิดตัวเนี้ย อืม สุดยอด เป็นไงพี่น้องมื้อนี้กับเมนู หอยนางรมช็อตหอยนางรมทรงเครื่องช็อตเนาะอืมแซ่บแซ่บแซ่บสุดยอดกับแกมชั้นเลิศเลยพี่น้อง พี่นี่น่าเก๊กห้วย อืมพี่น้องสุดยอดอีหลีมื้อนี้กับพ่อกับสำนีนะพี่น้องเนาะมื้อหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมปะไปเลาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ไปแล้วบ๊ายบาย